ต่อมาคืออะไรครับสังคมเราอะฮะอันนี้ผมก็จะภาพรวมเลย สังคมปัจจุบันนะ ผมขออนุญาตเลยนะครับ วันนี้ความเชื่อเดิมเราเองเนี่ยเมื่อเราไปทำบุญเทศกาลที่ชื่อว่าเอาพูดง่ายๆเลยนะภาษาชาวบ้านเลยเราไปทำบุญที่วัดเนี่ย คำถามเดียวกันนะขนาดคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลยบางครั้งก็อาจจะไปแค่ ใน1เดือนมี4พระใช่ไหมมี4วันบางคนก็ไปแค่วันเดียว แล้วก็ คือผมเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ ก่อนที่ผมจะมาถือว่าไบเบิลเนี่ย ผมเป็นอย่างนี้ผมรู้สึกมันไปแล้วมันแห้งพี่เข้าใจความหมายไหมพอไปสังคมตรงนั้นปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้อะไรกลับมาเลยแต่ว่ารู้สึกล้าแล้วก็ไม่อยากไป พอไปเสร็จปุ๊บไปฟัง เขาเรียกอะไรนะ พระที่เขาสวดหรือพูดออกมาปุ๊บเนี่ย คือมันต้องไปนั่งแปลภาษา อะไรนะ ภาษาบาลีเนาะภาษาบาลี ภาษาบาลีนะบางที่ก็โอเคนะบางที่ก็ดีนะ ผมก็ไม่ได้ว่าทั้งหมดนะครับไอ้ที่ดีก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่มันฟังไม่เข้าใจเชื่อคุณไหม <laughs> และหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย สุดท้ายเลยท่านให้ฟังดีๆนะท่านลองไปสังเกตดีๆนะถ้าอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อหรือเจ้าอาวาสเงี้ยก็จะเชิญชวน ทำอะไร ถวายนั่นถวายนี่ ทำบุญนั้นทำบุญนี้จะได้ขึ้นสวรรค์ คำถามเดียวผมเคยถามนะ จริงเหรอที่จะไปสวรรค์ ในเมื่อ ตอนเทศนาอยู่คนนั่งฟังก็คุยกัน <laughs> แย่ง นินทากันในวัด นะ เยอะเลย ท่านลองไปดูสิครับผมอันนี้ผมขออนุญาตนะเพราะผมอยู่ตรงนั้นมาก่อน ที่ผมมาพูดเนี่ยนะแล้วผมก็ไม่ได้โจมตีด้วยผมเพียงได้ฟังว่าผมไม่อิ่มตรงนั้นไงผมไปแล้วผมรู้สึกไม่อิ่ม นะแค่นั้นเองนะ แล้วเราก็ไปเจอสังคมที่นินทากันตลอดเวลาผมก็เลยไม่เอาตัวเองอะเข้าไป ตรงนั้นแค่นั้นเอง สุดท้ายนะครับ การเป็นนักรบเนี่ย เราต้องมองนะครบอันนี้4ด้านแล้วนะด้านสุดท้ายเลยก็คือด้านเศรษฐกิจ เมื่อเราเป็นหัวหน้าครอบครัวครับสำคัญที่สุดนะคุณต้องมีรายได้ฮะ <coughs> รายได้ไม่ว่าคุณจะด้วยช่องทางไหนนะครับแต่ช่องเดียวห้ามไปนะช่องที่ทำผิดกฎหมายอย่าไป <laughs> คุณต้องมาช่องที่ถูกกฎหมายนะครับ อะไรที่ทำแล้วสุจริตอะไรที่ทำแล้วมีรายได้เพิ่มให้ครอบครัวท่านต้องทำนะฮะ จะได้มากได้น้อยนะคุณต้องทำนะนี่คือหัวใจของนักรบครับ คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือแปลว่าความรับผิดชอบครับนะ หัวข้อนักรบนะครับข้อแรกเลยนะที่ผมจะเกริ่นวันนี้เพราะผมเกริ่นมาแล้วสักครู่หนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อคุณต้องมีความเชื่อ ของสองก็คือความซื่อสัตย์นะครับ ความซื่อสัตย์ต้องมีนะความอดทนนะความมุ่งมั่น แล้วก็พร้อมรับผิดชอบ 100% สำหรับหัวข้อ นะนักรบนะในวันนี้ครับมี4หัวข้อนะฮะมีความเชื่อความซื่อสัตย์ความอดทนและความมุ่งมั่น แล้วก็พร้อมรับผิดชอบ นะ 100% พี่น้องฮะ ผมได้น้อมนำพระคัมภีร์โยชูวาบทที่5นะครับนะบทที่5นะข้อ13ครับเมื่อโยชูวา อยู่ข้างเมืองเยริโคท่านก็เงยหน้าขึ้นมองดูเห็นชายคนหนึ่งชักดาบออกมาถืออยู่หน้าตรงหน้าท่าน โยชูวาเข้าไปหาชายนั้นและกล่าวว่าท่านอยู่ฝ่ายเราหรืออยู่ฝ่ายศัตรู ผู้นั้นจึงตอบว่ามิใช่ ที่เรามานี้ก็มาเป็นจอมพลจอมโยธาของพระเจ้า เขาบอกว่าก็ไม่ได้อยู่ทั้งฝ่ายท่านแล้วก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายศัตรู แต่อยู่ฝ่ายพระเจ้า <laughs> มาถามเพื่อจะถามว่าโยชูวาจริงๆแล้วถามว่าโยชูวาอยู่ฝ่ายไหน <laughs> นะครับฝ่ายพระเจ้าไหมโอเค และจอมโยธาของพระเจ้าจึงสั่งให้โยชูวาว่าจงถอดรองเท้าของพระเจ้าออกนะ พระเจ้าจึงสั่งให้โยชูวาจงถอดรองเท้าออก จากเท้าเสียเพราะว่าที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์โยชูวาก็ทำตาม แล้ว นะนักรบคนนั้นสั่งให้โยชูวาทำอะไรครับ นะ บอกว่าเพราะเหตุคนอิสราเอลนะเมืองเยริโคจะต้องถูกปิดไว้ไม่มีคนเข้าออกได้เลยพระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าดูแน่เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้วทั้งกษัตริย์และ ทหาร เจ้าทั้งหลายจงเดินรอบเมืองคือให้บรรดาทหารไปรอบเมืองเดินรอบเมืองครั้งหนึ่งเจ้าจงทำตามเช่นนี้6วันให้ปุโรหิต7คนถือเขาแกะ7คันนำหน้าหีบและในวันที่7นั้นเจ้า ทั้งหลายจงเดินรอบเมือง7ครั้งให้ปุโรหิตเป่าเขาแกะไปด้วย และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงเขาแกะนั้นก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง กำแพงเมืองนั้นก็พังลงราบและประชาชน จะขึ้นไปทุกคนต่างเข้าไปในเมืองแล้วก็ ฝ่ายโยชูวาบุตรนูนจึงเรียกปุโรหิตมาทำทางคำสั่งและยกหีบพันธสัญญาไป พี่น้องฮะ โยชูวาคือแม่ทัพ โยชูวาคือแม่ทัพ คือเป็นนักรบ พาทหารทั้งหมดนะไปล้อมเมืองที่ตีเมืองเยริโค พอไปถึงปุ๊บ เมืองเยริโคเขาบอกว่ากำแพงเนี่ย หนารถวิ่งได้2เลนพี่นึกออกไหมหนา10 เมตรก็ ปัจจุบันถ้าใครไปที่อิสราเอลไปที่เยรีโคจะเห็นเลยครับรอบกำแพงเนี่ย มันใหญ่มากครับสายตามนุษย์โอ้โห เรารบไม่ได้แต่พระเจ้าบอกว่าไงไหมพระเจ้าจะมอบเมืองนี้ให้เจ้า โอ้โหถ้าเป็น อะไรนะถ้าเป็นความคิดมนุษย์เนี่ย ถอยหลังแล้ว สู้ไม่ได้แน่นอน แต่พระเจ้าจะมาตรัสว่าให้ทำแบบนี้ แล้วอยู่ๆมี นักรบคนหนึ่งมาบอกให้โยชูวาทำแบบนี้ สมมุติว่าคุณเป็นกำลังรบไปรบอยู่แล้วมีคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหนบอกว่า ไม่ต้องยิงปืนหรอกนะแค่ เดินร้องเพลง คุณก็ชนะแล้ว คุณเชื่อไหม ถ้าไม่ใช่ทางพระเจ้านะคุณไม่มีทางเชื่อแน่นอนฝั่งนู้นยิงมายิงมาอย่างยิงก็ยิงมาแล้วเราก็บอกว่าให้เยอะเราไม่ต้องยิงต่อไปให้เราร้องเพลง โอ้งาน สงสัยแน่นะผมว่า แม่ทัพในประเทศไทยนะก็ไม่มีใครเชื่อหรอก แต่ถ้าผมเป็นแม่ทัพ เหมือนโยชูวาว่าผมเชื่อพระคัมภีร์ ผมจะทำครับ เพราะโยชูวาทำตามเลย เพราะว่าด้วยสายตาเนี่ยคุณไม่สามารถทำลายกำแพงหนา10 เมตรได้แน่นอน ตายแน่นอนคุณขึ้นไปมันก็ยิงเราตายแน่นอน แล้วโยชูวาก็ทำตามครับ พาทุกคนเดิน6ฮะพากองทัพฮะเดินรอบกำแพงเนี่ย6 วัน เดี๋ยวดูนะวันที่7นะ ในวันที่7ตอนเช้าเลยนะครับ นะเช้าวันที่7นะ โยชูวาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เดินขบวนรอบเมืองอย่างเคย7 ครั้ง เพราะวันเดียวนั้นเขาได้เดินขบวนรอบเมือง7 ครั้งในครั้งที่7เมื่อปุโรหิตเป่าเขาแกะโยชูวาบอกประชาชนว่าจงโห่ร้องขึ้นเถิดเพราะพระเจ้าทรงมอบเมืองนี้ให้แก่ท่านแล้ว เมืองนั้นและสารพัดในเมืองนั้นเป็นของ ที่เราต้องทำลายถวายเกียรติพระเจ้า เว้นแต่ราหับหญิงโสเภณีกับคนทั้งหลายที่อยู่ในเรือนของนางจะรอดชีวิตเพราะว่านางได้ซ่อนผู้สื่อสารที่เราใช้ไป แต่ส่วนท่านทั้งหลายจงห่างไกลจากที่ต้องทำลายถวายนั้น เกรงว่าท่านทั้งหลายจะได้ถวายสิ่งเหล่านั้นแล้วท่านจะเก็บสิ่งที่ถวายแล้ว นั้นไว้บ้างก็จะทำให้ค่ายทหารของอิสราเอลนั้นเป็นที่ต้องทำลายและนำความทุกข์ยากลำบากมาแต่บรรดาเงินและทองและเครื่องใช้ที่ทำด้วยทองสำริดและเหล็กเป็นของถวายแด่พระเจ้าให้นำไปไว้ในคลังของพระเจ้าเหตุฉะนั้นประชาชนก็โห่ร้องและแตรก็เป่าพอประชาชนได้ยินเสียงเขาแกะเป่าเขาก็โห่ร้องดังและกำแพงก็พังลงราบประชาชนจึงขึ้นไปในเมืองทุกคนต่างไป ข้างหน้าตนและเข้ายึดเมืองนั้น แล้วเขาก็ทำลายสารพัดที่อยู่ในเมืองนั้นเสียสิ้นด้วยคมดาบทั้งชายและหญิงหนุ่มและแก่ทั้งงัวแกะและลา นี่คือความอัศจรรย์พี่น้องครับ ความอัศจรรย์ของพระเจ้าพี่น้องฮะนี่คือความอัศจรรย์ของพระเจ้า <laughs> ผมอ่านพระธรรมโยชูวานะผมรู้สึกว่ามันมีกำลังมากครับมันมีกำลังตรงไหนฮะ โยชูวาบุตรนูนนะฮะ ก็คือคนที่ติดตามโมเสสออกมา จากประเทศอียิปต์และโยชูวาเนี่ย ก็เห็นนะพ่อแม่พี่น้องคนในอดีตเนี่ยทำไมเข้าคานาอันไม่ได้ เพราะหลงอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีเพราะเกิดจากการข้อแรกเลยคือไม่เชื่อ แล้วก็บ่น ต่อว่าโมเสส ต่อว่าพระเจ้า ว่าทำไมพามาถึงถิ่นทุรกันดารไม่มีน้ำไม่มีกินไม่มีอะไรเลยแล้วก็บ่นแต่พระเจ้า ทรงให้ กลางวันเมื่อเดินปุ๊บมีเสาเมฆมาบังกลางคืนเดินก็มีเสาเพลิงมาเป็นส่องสว่าง มีมานาที่ลงมาจากท้องฟ้าเหมือนน้ำค้างเป็นกิกเล็กน้อย นะเหมือนน้ำค้างเลยนะครับมานากินแล้วคนอิสราเอลก็บอกว่า มันคืออะไรคำว่ามานาแปลว่าอะไร นะพระเจ้าก็บอกว่าเนี่ยมีกินตลอด ตลอดเลย40 ปีมีกินตลอดเสร็จอยากกินเนื้อ พระเจ้าก็ ส่งให้นกคุ้มบินมาตกในค่ายอะครับมันนกคุ้มรู้จักใช่ไหม <laughs> ทุกคนรู้จักนกคุ้มไหม <laughs> นะลองเข้าไป search ใน Google นะครับนกคุ้มเป็นนกตัวเล็กๆประมาณอุ้งมือผมเนี่ยเมื่อก่อน ผมเป็นเด็กเนี่ยต้องทำซิงเล็กซิงไปดักนะครับ ซิงไปดัก นี่เห็นไหมฮะ พระเจ้าทำให้ขนาดเนี้ยทุกคนก็บ่น วันเนี้ย เราเจอวิกฤต นะสงครามเรายังไม่จบนะเราเจอวิกฤตโควิด3 ปีมานี้ รัฐบาลไทยสั่งปิดประเทศ ธุรกิจร้านอาหารนะครับใครที่เปิดโอ้โหขาดทุนกันเป็นระนาว แต่ปีนี้เป็นไงครับเราต้องขอบคุณนะอย่างที่บอกว่าเราต้องขอบคุณนะข้อแรกเราต้องมีความเชื่อว่าเราต้องรอดด้วย เราต้องมีความเชื่อมีความอดทนนะอดทนนะมีความเชื่อมีความกล้าหาญแล้วคิดตัวเองว่าวันนี้เราต้องสำเร็จนะเราต้องทำให้สำเร็จแล้วต้องมีความเชื่อความเชื่อสำคัญที่สุดเลยพี่น้อง ถ้าไม่มีความเชื่อครับ โยชูวาก็ยึดเยริโคไม่ได้ ผู้นำสำคัญที่สุดการเป็นผู้นำ นะ เมื่อเราเป็นนักรบ เราต้อง เชื่อ ข้อแรกเลยต้องเชื่อ เพราะถ้าเราไม่เชื่อแพ้เลย ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ ก็อยากแบ่งปันตอนนี้ก็อุ่นขึ้นมาแล้วครับ อากาศอุ่นขึ้นมามากเลยนะฮะท้องฟ้านะครับวันนี้อุ่น เดี๋ยวหันกล้องให้ดู นะ อุ่นมากนะครับวันนี้อุ่นเริ่มอุ่นแล้วนะฮะอุ่นแล้วพี่น้องครับนี่แสงขึ้นมานะครับบนหัวผมนี่เห็นไหมฮะแสงอาทิตย์ นี่เห็นไหมฮะดวงไหนเอ่ยดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ใสมากเลยพี่น้องครับนะอากาศดีมากตอนนี้ก็อุ่นเมื่อกี้หนาวมาก นะเมื่อกี้ก็เย็นเลยฮะ โอเค โอเคครับก็จะฝากไว้สำหรับในวันที่2นี้นะฮะ2 กุมภาพันธ์ นะว่าวันนี้พระเจ้าทรงอยู่กับเราไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อพระเจ้าอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราครับเราชนะทุกสิ่งเลยนะเพราะว่าพี่น้องที่มีความเชื่อที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วและพี่น้องที่ยังไม่ได้เชื่อนะครับนะ สำคัญที่สุดเลยก็คือความเชื่อนะความซื่อสัตย์ความอดทนความมุ่งมั่นและเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต ค่อยๆไปครับ ไม่มีใครสามารถจะทำทุกอย่างสำเร็จภายในชั่วข้ามคืน แต่มีครับพระเจ้าเท่านั้นครับที่ทำได้ ในความเป็นมนุษย์ทำไม่ได้ครับ วันนี้ผมบอกกันเลยว่าผมดีใจมากที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้ ผมดีใจมากที่พระเจ้าทรงให้ผมมาอยู่ในจุดนี้ผมดีใจมากที่พระเจ้าทรงให้สติปัญญาผม ขอบคุณนะเพื่อนของผมนะที่เอาพระคัมภีร์มาให้ผม แล้ววันที่เราเองนั้นไม่เข้าใจแล้วเราก็ได้พูดคุยกับพระเจ้าแล้วเราก็ได้ศึกษาข้อคัมภีร์ต่างๆจนทำให้วันนี้ ผมเนี่ย คือเรียกว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ก่อนที่เราเองนั้น จะทิ้งทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้และหลังจากนั้นเราก็จะไปสู่ในเมืองบรมสุขครับสาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงอวยพระพรผู้ที่ชมไลฟ์สดนี้พระบิดาเจ้า ขอให้เขาได้รับพระพรอย่างมากมายพระบิดาเจ้าที่เขาจะเป็นนักรบ ที่เขาจะมีความเชื่อมากขึ้นเขาจะมีความสัตย์ซื่อเขาจะมีความอดทน และเขาจะพร้อมรับผิดชอบอย่าง 100% พระบิดาเจ้า ขอชีวิตของเขานั้นสูงขึ้นทางเดียวตามน้ำพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าบัดนี้ข้าพงค์เชื่อและวางใจด้วยแสงแห่งพระสิริของพระเจ้านั้นจะอยู่ในท่ามกลางผู้เชื่อ ของข้าพงค์ทั้งหลายรวมถึงข้าพระองค์ด้วยครอบครัวข้าพระองค์ด้วยครอบครัวคริสตจักรของพระองค์ด้วยผู้เชื่อทั้งหมดที่อยู่ในโลกใบนี้พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแห่งชาวนาซาเรตอาเมนอาเมน ขอบคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ